สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Free Fire หรือ Garena Free Fire กันนะครับ มีกิจกรรมใหม่นารูโตะนารูโตะมาเพียบ มา เปิดหน้าครั้งแรกนะ เดี๋ยวเราจะไว้มุมล่างนะ โอเค อันนี้ นี่ใส่ใส่ถุงมืออยู่นะ นี่นี่ใส่ถุงมืออยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นเกมมันจะลำบากขอถอดถุงมือก่อนสาม สอง หนึ่ง โอเคแป๊บแป๊บแป๊บลายกระถาไป อันนี้นะ นี่ถอดถุงมือแล้ว โอเคไป เดี๋ยวก่อนจัดข้างหน้าก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคนี่ให้เห็นตัวเต็มๆเลย อ่ะ ทุกคน ไป ก่อนไปเราจะต้องมาอ่านไอ้นี่กันก่อนนะ นี่กิจกรรมใหม่ แล้วก่อนไปเราต้องมาดูกิจกรรมใหม่กันก่อน กิจกรรมใหม่ ของ Free Fire ก็จะเป็นเกี่ยวกับนารูโตะอีกแล้ว มา เราจะมาเล่น Free Fire กันเลย วันนี้ฉันจะยิงพวกแกให้ตัวพรุนเลยโว้ยโอ้โหมันยัง เดี๋ยวถอดกระสุนก่อนเดี๋ยวปืนลั่น เออนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวยิงไอ้พวกศัตรูให้หมดเลยด้วยกระสุนปืนของข้า อุ้ยลืมไปห้ามถอดห้ามถอด ไปต่อ มาวันนี้เราจะมาเล่น สี่ วี สี่ กันหมดแรงเช่นเคย พร้อม มา ตีฟ้าวันนี้เราอยู่กับเกม
I will not let madness consume me.
นี่นะอาวุธใหม่ก็นี่ดาวกระจายนี่นี่ดูดาวกระจายเฮ้ย อย่างเท่นะครับปี้
The true clash is upcoming between me and Horizon.
บ้า จ้า จ้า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  ค้างโอ้ยโอ้ยเกมค้างเลย เฮ้ยทำไมมันหยุดไม่ได้ อ้าวตาย นั่นไง เพื่อนไม่ช่วยเลย ไปเกมนี้เราก็แพ้กันแล้ว
Triple kill.
แพ้แพ้กันแล้ว แพ้เพราะเพื่อนคนเดียวเลยนี่ไงแพ้เพราะเพื่อนคนเดียวเลย อึ๊บ
Oh, I say no to havoc! Savor every anarchic heartbeat!
นี่ ลองกล้อง โอ้ตายแล้วไม่ได้ไม่ได้พี่ลองกล้องแล้ว อืมได้เงินนี้ แมวอ่ะแมว หวานเหนียวก็มาจากไกลเนาะ ไป นี่ไงนั่นไงโอ้ยเนี่ยชอบมีปัญหาตรงนี้ โอ้ยตายตายตาย
First blood. Double kill.
โอ้ยไม่มีใครช่วยแล้วงานนี้ นอนตายอยู่กลางสนาม จะฆ่าพวกแกทั้งหมด
Oh, I say no to havoc!
เล ย
Savor every anarchic heartbeat!
ยิงแปะแปะแปะเลย ตายงานนี้ มา ต่อ นี่นะเปิดเปิดหน้าครั้งแรกนะโอเค โอ้โหมันรู้ได้ไงวะ อ้าวเฮ้ย ลงแล้วนะทำไมถึงตายเนี่ยไม่เข้าใจเลย โอ้ย เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะโอเค เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึง แป๊บเดี๋ยวขยับ เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึงนะ
Triple kill.
Oh, I say no to havoc!
นี่นะน้ำมาขอกินหน้า
Savor every anarchic heartbeat!
โอ้ยังเลือกของไม่เสร็จเลยเชื่อมสายหมดแล้ว เดี๋ยวตานี้แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตานี้จบเราจะไปเล่น เอ่ออะไรอ่ะโหมดใหญ่การเห็นมาใหม่ หาสายฟ้าอัคเนบา
First blood.
เฮ้ยทำไมเสียงปืนอัตโนมัติเลย
Double kill.
โอ้เลือดเหลือเก้าเกือบตาย เหลือคนสุดท้ายเพื่อนเพื่อนเราเล่นเก่งแล้วเว้ยตาสุดท้ายทำไมเพื่อนมันพยายามเล่นจัง
Triple kill.
เออตาสุดท้ายรู้สึกเพื่อนมันพยายามเล่นเป็นพิเศษ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะเพื่อนนะจัดการให้หมดแล้ว นอน
Oh, I say no to havoc! Savor every anarchic heartbeat!
รับรองคลิปนี้จะต้องมีคนดูเยอะแน่ๆเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิป Minecraft หนึ่งร้อยวัน อี พี สองแล้ว เอ้ยไอ้จิ้งจอกมันน่าหาเรื่อง เนี่ยเหมือนมันมองหน้า รู้สึกใส่หน้ากากแล้วหายใจไม่ออกเลย อืม เฮ้ย นี่ นี่เจอแล้วเจอแล้ว
First blood.
ไปเข้าหัวเชีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ตั้งอ่ะ เราจะต้องขึ้นไป เฮ้ย ขนาดนั้นเลยหรือ เฮ้ยเนี่ยทำไมมันค้างอ่ะ ข้างหลังก็มา เฮ้ย ไม่มีอะไรเสีย
Double kill.
ตาย
Ace.
แพ้หยาบเฮ้ยตายงานนี้ ไม่น่าใส่หน้ากากเลยเล่นไม่ถนัดเลยเนี่ยหน้ากาก เอาเถอะ เพื่อปิดบังตัวตนเราจะต้องใส่หน้ากากไว้ นะได้คัมภีร์มาแปดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดสุ่มกัน ไม่ใช่สุ่มเปิดคัมภีร์ เออกระสุนวงจักร
จงแหลกสลายไปกับสายฟ้า
อะไรอ๋อได้ กบ
ฉันน่ะพูดอะไร จงแหลกสลายไปกับสายฟ้า
นี่มา สุ่มรัวๆ
จงแหลกสลายไปจงแหลกสลาย
หอคอยนารูโตะ โหมีการว่าจุดนะ ไปเราจะไปกันต่อ ขอให้ตามีเพื่อนเล่นเก่งๆอ่ะ อืม เพื่อนเปิดไมค์
เอ้ยแล้วโหมดเหี้ยอะไร
I will not let madness consume.
ปืนให้กูเล่นไงไอ้สัส
The true clash is upcoming between me and Horizon.
กูต้องมา
ไปต่อ เน็ตก็ไม่ดี มองไม่ค่อยชัดเพราะต้องใส่หน้ากากปิดบังตัวตน แต่ ไม่มีตัวมาแล้วเนาะ นั่นไง
First blood.
ก็โมจิมสินจึงเลยมีได้แต่ ยังได้เพียง โอ้โหด้านหลังด้านหลัง อีกตัวอยู่ไหนอ๋อนั่น
Double kill.
นี่ยังฆ่าไม่ได้สักตัวเลย
ขอบคุณนะ
<coughs> เออ
I am the whispering shadow and the roaring flame, ever entwined.
ช่วงนี้ที่ถ้าที่ลงคลิปช้าก็ติดเรียนนะ ถ้าวันไหนแบบว่างก็เดี๋ยวลงคลิปให้ เดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวทำอะไรให้ เอ้ยอย่าหัวเพื่อนไม่ดีเลย คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่ทุกคนได้เห็นหน้า แต่ถ้าคลิปอื่นๆจะอย่าหวังเลยว่าจะได้เห็นหน้าอีก คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่จะเปิดหน้าให้ดู ดังนั้น ดังนั้นคลิปต่อไปคนที่จะมาดูแบบใหม่ๆจะไม่เจอแล้ว
First blood.
มีแต่คนที่ดูเก่าถึงจะเห็น ขอโทษเมียข้าด้วยเออเฮ้ยล้มล้มกันเลยนะ คลิปหมายแล้ว
Double kill. Triple kill.
เออไม่ต้องคลิปหมายแล้ว
ขอบคุณนะ
I am the whispering
ขอโทษ
โอ้โอ้โอ้
and the roaring flame, forever entwined.
ติดติด
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
เดี๋ยวปล่อยให้เพื่อนช่วยไปแล้วกัน
ของอยู่นี่
เดี๋ยวไปเก็บคัมภีร์นารูโตะก่อน
ขอบคุณนะ
เก็บคัมภีร์นารูโตะไม่มี คัมภีร์นารู
First blood.
ข้ายึดคัมภีร์ของท่านนารูโตะไว้แล้ว
กระสุนวงจักร
ไอ้คนสุดท้ายนั่นอยู่ไหนอ๋อนั่นไง
พบศัตรูแล้ว
ไป เฮ้ย เดี๋ยวปล่อยเพื่อนจัดการก็ได้ดิ เพื่อนเก่งจะตายตาย
Double kill.
ช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ย มึงใครเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
มึงจะวิ่งมาทำไม
เยี่ยมเลย
วิ่งมาก็ตายครับ
ขอบคุณนะ
มันได้ เอ ดับเบิลยู ไปตัวนี้
ขอโทษ
I am the whispering shadow and the roaring
ของอยู่นี่
forever entwined.
พวกแกต้องขอบคุณข้านะเพราะข้าเนี่ยไปเอา
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
มาให้เลยนะเนี่ย เสี่ยงชีวิตเสี่ยงตาย <laughs> มีอย่างนี้ด้วยไหม
ขอบคุณนะ
แหมไม่ขอบคุณเลย แหมไม่ขอบคุณเราเลย เราอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตไปเอาคัมภีร์มาให้ นะขยับเก้าอี้ ซื้อคัมภีร์ เฮ้ย มันมี มันมีตัวนึงใช้สกิลตัวนี้
พบศัตรูแล้วช่วยด้วย
First blood.
มันจะชุบเพื่อน กูไม่ให้หรอก เฮ้ย
Double kill.
มึงไม่ยิงอ่ะ มันไม่เห็น
คาถาน้ำระเบิดมังกรวารี
นะ
Triple kill.
ไม่น่าใส่หน้ากากเลยใส่หน้ากากมันมองเห็นยาก
I am the whispering shadow and the roaring flame,
เพื่อนก็ตายหมดเหลือกูคนเดียว
entwined.
งานนี้ไม่ตายก็โดนเพื่อนด่า
คาถาน้ำระเบิดมังกรวารี
อย่าไปเชื่อเพื่อนหรอก
First blood.
ชัดเจน เฮ้ย
ขอไอซ์วอลหน่อย ขอบคุณนะ
มันอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยเจ็บเจ็บ
Triple kill.
อุตส่าห์ช่วย อุตส่าห์ช่วยมึงก็ไม่ยิงเนาะ โอ้ย
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
ทำไงดีวะเนี่ย เริ่มเล่นเกมไม่มีความสุขกัน <sighs> ช่องก็ยิ่งไม่มีคนดูอยู่นะ เฮ้ย มึงนี่ก็เดินทุเรศมากเลย
First blood.
ฮะ เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมขยับไม่ได้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอบคุณนะ
คาถาลมกระแสมหาวายุ
Double kill. Triple kill.
มึงจะทำอะไรฮะ <sighs> เย้
I stand as a guardian against chaos.
เอาละครับ คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ บ๊ายบาย โอ้ยเหนื่อย